สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับกับช่องครูแอร์ official วันนี้ครูแอร์จะพามาชมดูเหรียญพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงนะครับ เป็นเหรียญที่เก็บสะสมไว้นะครับ รุ่นใหม่รุ่นล่าสุด ก็คือรุ่นอุดมทรัพย์เนื้อ ผมมีเนื้ออะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าสนใจเนื้อตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกันนะครับขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงครับ นี่ครับ ก็มี ไม่เยอะนะครับที่หาเข้ามานะครับ พอได้มาพูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนกัน นะครับ ก็มีเข้ามาอยู่6กล่องนะครับ แต่ละกล่องแต่ละเนื้อก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เอากล่องเหลืองก่อนนะ นี่นะครับกล่องสีเหลือง ตัวนี้นะครับ ผมไป ได้มาจากวัดนะครับ ตัวนี้ ได้มาจากวัดนะครับ เป็นเหรียญมวลสารโลหะแจกทานนะครับ วันนั้นนี่แหละครับ รุ่นที่เขาว่าวัดแตกนะครับ คนเยอะมากนะ เยอะมากเลยคนนะครับเดี๋ยวเอาให้ชม ตัวนี้ผมไปได้มาจากหน้าวัดนะครับ 1,500 เลยนะ <laughs> ใครที่ได้มาผมก็เดินไปถามนะครับ เขาก็ให้มาผมบอกเอา 1,500 ผมก็เอาโอเค 1,500 ซื้อไว้นะครับ สวยนะครับบูชาไว้ เป็นเหรียญรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ อุดมทรัพย์ นะครับกล้องไม่โฟกัส โฟกัสนิดหนึ่ง นี่ครับ สวยจมูกเต็มเลยนะครับ ไปชมกันนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ ตีโค้ดเรียบร้อยนะครับ แจกทานนะครับ รู้สึกว่าเริ่มหายากแล้วนะครับ ซื้อหากันก็พันกว่านะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาถามได้นะครับ ทักเข้ามาถามได้ อุดมทรัพย์แจกทานนะครับ ของอาจารย์ต้อมนะครับอันนี้เป็นเนื้อแรกเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้จะได้ก่อนเหรียญที่เป็น ศูนย์นะครับ เพราะว่าเป็นแจกทานใครไปวัดในวันนั้นก็จะได้มานะครับ สวยๆ ผ่านไปครับ1เหรียญ1กล่อง ติดไว้เลยนะครับ มาดูเหรียญที่2กล่องที่2นะครับกล่องนี้ กล่องสีเขียวอุดมทรัพย์นะครับ ที่โชว์อยู่เป็นอุดมทรัพย์หมดเลยนะครับ ปั๊บนี่ ยาเขียว เนื้อยาเขียว จมูกเต็มเลยนะครับสวยๆนะคมปิดเลยมาดูด้านหลังกัน ตัวนี้เป็นหลังพรมนะครับ หลังพรมเลข417นะครับ หลังพรม นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้ออะไรผม เนื้อไว้ด้านหลังอยู่ ครับนึง เป็นรายการลุ้นเนาะ ตัวนี้เป็นเหรียญรายการที่52นะครับเนื้อสัตตะลงยาเขียว ลงยาจีวรนะสร้างแค่890เหรียญนะครับ890เหรียญ สวยนะครับ ตัวนี้ลงยา นะเนื้อสัตตะลาย นี่ครับ ทักเข้ามาได้นะครับถ้าสนใจนะครับ สอบถามราคาได้ครับราคาตอนนี้ยังน่าเก็บอยู่นะครับแต่นานไปกว่านี้ไม่รับประกันละนะครับเพราะว่าเหรียญ สร้างมาแล้วเป็นที่ต้องการมากนะครับเพราะว่าสวยด้วยนะครับ ตอนนี้เหรียญยังสามารถเก็บได้จับได้นะครับ ยาเขียว จะเปิดไว้เลย ก็ไม่เห็นอีกแล้วโอเควางไว้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ต่อมา <coughs> ไป เดี๋ยว ยังเก็บไว้ก่อน กำลังเลือกดูก่อน เพราะผมจำได้ว่าผมมีลงยาเขียว2กล่อง นี่ครับ ยาเขียวอีกชุดหนึ่ง ครับเป็นชุดที่37นะครับชุบทองโบราณสร้างน้อยกว่ายาเขียวเมื่อกี้นะครับ สร้างน้อยกว่ายาเขียวเมื่อกี้อันนี้จัดสร้างแค่590เหรียญ ดูกันนี่ครับ นี่ก็เป็นยาเขียวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูเทียบกันนะ จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับสัตตะโลหะยาเขียว อันนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะครับจะออกคล้ายๆกัน นะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะ คนละรายการ ดูด้านหลังนี่ครับ หลังกลมเหมือนกันครับสวยๆเลยนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับถ้าต้องการเหรียญไหนสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ไลน์ที่ให้ไว้เลยนะครับแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยนะครับ จมูกร้อยครับสวยครับ มา ผ่านไป3รายการ3กล่อง มาดูกล่องต่อไป ปึ๊บ นี่ อันนี้เป็น เหรียญเสมา อันนี้เป็นลุ้นรายการที่17นะครับ เนื้ออัปปากาซาตินลงยาจีวรลงยาขอบสร้างแค่590เหรียญนะครับ เดี๋ยวเอาให้ชม ตอนนี้น่าเก็บนะครับมีแต่เหรียญสวยๆนะครับเป็นที่ต้องการมากเลยนะตอนนี้ นี่ครับ อาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง สวยไหมครับ ลงยาสวยๆเลย เรียบหรูดูดี เนาะ <coughs> หลังยันนะครับ <coughs> นี่ครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ นะลืมเก็บ มาอีกเหรียญหนึ่ง กันนะครับอุดมทรัพย์ รายการที่40นะครับ เป็น เนื้อชุบเงินหน้ากากนวะ ลงยาราชาวดีสร้างแค่590สร้างน้อยนะ สร้างน้อยนะครับสวยๆเลยอันนี้เป็นหน้ากากนวะโอ้โห ดูครับ สวยงามเข้มขลัง สีเขียวนะครับ ราชาวดีหน้ากากนวะ นะครับ เก็บได้ให้เก็บนะครับช่วงนี้นะครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาตอนนี้ยังจับต้องได้นะครับอีกสักหน่อย เพราะว่าเหรียญสวยๆอย่างเงี้ยไปไกล นะครับ ดูตรงไหนก็สวยเนาะเหรียญนี้ นั่งเต็มองค์นะครับหน้ากากนวะ สวยมาก นะครับ รายการที่40นะครับ สวยมากเลย มาครับดูกล่องสุดท้ายตัวนี้เก็บไว้สุดท้าย เพราะว่าอะไร ผมชอบมาก <laughs> ผมชอบมากได้มาเหรียญเดียว นี่ครับโอ้โหแบ็คโรเนียล นะครับแบ็คโรเนียลสร้างแค่ เท่าไหร่อ่ะ290เหรียญนะครับ290เหรียญซีลยังไม่แกะเลยซีลยังไม่แกะเลยเดี๋ยวจะแกะให้ชมเลยแล้วกัน เพราะยังไง ก็จะแกะอยู่แล้วเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง แกะให้ชมเลย มาครับ แบ็คโรเนียล นะครับมีแค่290เหรียญนะครับจมูกเต็ม โอ้โห สวยดูด้านหลังดูด้านหลังนี่ ดูองค์พรหมนะครับเลข2หลัก การลงยาที่สวยมากนะครับ ครับดูหลังพรหม สีหน้านะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ลงเย็นได้สวยมากนะครับ แบ็คโรเนียล มีแค่290เหรียญนะครับ สวยเลยนะ ดู ถือว่าเป็นเหรียญไอเทมเก็บได้เก็บนะครับตอนนี้ราคายังเบาๆนะ หลังจากนี้ไปยังไม่รู้ราคานะในอนาคตแต่ตอนนี้โอ้สวยเก็บได้เก็บเลยนะครับ ผมก็จะเก็บไว้นะครับได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอเก็บก่อนตอนนี้ <laughs> ถ้าได้ราคามาโดนใจผมก็ปล่อยนะ แต่ละเหรียญก็สอบถามกันเข้ามานะครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยก็หมดนะครับก็มีอยู่ที่ได้มาก็ประมาณ6กล่อง6ลุ้นนะครับ ก็เหมือนที่เปิดให้ดูนะครับ ยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับแอดไลน์เป็นเพื่อนเข้ามาแล้วสอบถามได้นะครับ แต่ละเหรียญนะครับถ้าราคาตรงกันก็ปิดนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อผมได้พระใหม่สวยๆมานำเสนอนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ต้องการเช่าซื้อหาบูชานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ